The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย SB Design Square ช้าง กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรอบ Battle ซึ่งผู้ที่จะมาปิดท้ายการแข่งขันในวันนี้ เป็นลูกทีมจากทีมโค้ชก้อง คุณปลาทองกับคุณจิ้ง
และต่อจากนี้ฉันคิดว่ารักคือความเสียใจ
หนูรู้สึกว่าพี่เขาสวยสวยค่ะ กางเกงชิงวับมาก แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นนักร้องมืออาชีพแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกกลัวๆนิดนึง
Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes.
คือเรามากันคนละสไตล์เลยอะค่ะ คืออย่างปาก็เป็นป๊อปจ๋า อย่างจิ้งนี่คือเขาแบบคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยเลยอะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วจิ้งก็เก่งมากด้วย ตอนนั้นปาก็ยิ่งประหม่าไปใหญ่เลยทีเนี้ย
เลือกเพลงนี้มานะครับไม่ยากหรอกของคุณคริสติน่าเป็นเพลงน่ารักอีกเพลงหนึ่งซึ่งคนน่ารักน่ารักทั้งคุณจิ้งและคุณปลาทองต้องทำออกมาได้ดีและน่ารักแน่นอนครับ
ทำยังไงถ้าเขามาอ้อนวอนขอ
แค่พูดว่าไม่
ทำยังไงถ้าหากว่าเขาไม่เลิกรา
พูดว่าไม่
อาจจะคิดไอเดียเหมือนเวลาเป็น bubble thought ก็ได้อะคือเราเป็น bubble thought ของเขาอะไรเงี้ยถ้าทำจะทำยังไงจะเขาไม่อ้อนวอนขอแค่พูดว่าไม่ คนหนึ่งร้อง คนหนึ่งตอบเนี่ยจะตอบเฉยๆไม่ได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตอบเฉยๆมันจะเป็นเหมือนคอรัส อีกคนนึงจะดับทันทีเราจะทำยังไงให้ทั้งสองคนเนี่ยโดดเด่นเท่าๆกัน ก็ต้องให้เขาทำเหมือนเป็นเงาความคิดของอีกคนหนึ่ง
อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนา
เราจะร้อง
อย่างนี้
อันนี้ใครร้อง
อันนี้ใครจะประสาน
อันนี้ใครจะประสาน
จิ้งเขากังวลเรื่องการ ประสาน อยู่พอสมควร แต่จริงๆแล้วนักร้องอ่ะผมว่ามันได้อยู่แล้วโดยธรรมชาติเพียงแต่ว่าเราต้องกล้าที่จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้ ลองซ้อมดูลองเปิดใจดูลองเอาไปฝึกดูเดี๋ยวมันก็ได้เอง
ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่หัวเราะเท่าไรก็เท่ากัน อย่างนี้ไม่ยากหรอกจะมา
ไปทำการบ้านมาก็รู้สึกว่าเขาทำได้ดีขึ้นทุกอย่างกระชับขึ้นมั่นใจขึ้น
พอมี band เหมือนทุกอย่างมา support อะ support ให้ความสนุกเราขึ้น มีเสียงกลอง มีเสียงกีตาร์ มีเสียงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค มันเริ่มหนาขึ้นมาแล้วมันทำให้เรามั่นใจ
เราเริ่มรู้ข้อบกพร่องตัวเองมากขึ้นแบบเห็นชัดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อได้ลองร้องจริง ๆ ดู แล้วก็ได้ปรับแล้วมันก็รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้สิ
ครั้งนี้ก็เหมือนกับได้มองมุมใหม่ของเราทั้งสองคนอะมันไม่ได้แค่มายืนร้องเพลงสวยๆอยู่บนเวทีอะเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดอ่อนเนี่ยเต็มเลยค่ะ <laughs> ก็ตั้งแต่ที่ไม่มีจริตที่จะร้องเพลงป๊อปเต้นก็ไม่เป็น groove ก็ไม่ได้ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่จิ้งจะเอามาทำให้มันเป็นความรู้ใหม่ความเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับจิ้งมันทำให้จิ้งอยากจะ ผลักดันตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
ขอให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ก้อง
ครับผมเต็มที่นะครับเต็มที่นะครับจะเป็นกำลังใจให้เต็มที่ครับ ช่วยให้ดีที่สุดขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ก้อง
ขอบคุณค่ะ
และคู่ที่จะทำการ battle ต่อไปนะครับ สาวสวยจากทีมของโค้ชก้อง คนแรก นักร้องสาวมากเทคนิค สุดเซ็กซี่ คุณปลาทองครับ จะทำการ battle กับสาวสวยเสียงสว่างใส คุณจิ้ง เริ่ม battle
มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้สิ คิดหนักเมื่อเขาจะกลับมาหา คิดหนักจะปฏิเสธเขายังไง รู้อยู่หรอกว่าจะต้องทำใจแข็ง มันยังกลัวใจจะอ่อนโยนกันไป จะทำยังไงจะเข้ามาอ้อนวอนขอ ทำยังไงจะหาว่าเขาไม่เลิกราเปลืองอารมณ์ไม่อยากจะเจอกันอีกแล้ว ไม่ก็ไม่ต้องเหนื่อยให้เปลืองเวลา อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากเราจะมาเมื่อไรก็เมื่อนานอย่างนี้นะก็รู้นะก็เก็บกันไปเลย ถามอีกหน่อยช่วยบอกอีกทีอีกทีอีกทีนะ ถามอีกหน่อยต้องบอกกับเขาว่าอะไร ถามอีกอย่างที่อาจจะเป็นปัญหา ใจเราเองเราจะไปบอกมันยังไง จะมายังไงก็บอกแค่คำคำนี้ จะมายังไงก็ฝึกเขาไว้คุ้นเคยมันคงจะดีที่ไม่ต้องพูดกันเยอะ ใจเราเองเราคงต้องบอกกันไปเลยอย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ย เราจะมาเมื่อไรก็มานานอย่างนี้ละก็รู้ละก็เก็บกันไปเลย รู้ไหม นะนะนะ ไม่ ก็ไม่ต้องบอกให้เปลืองเวลาอย่างนี้ไม่ยากเราเป็นนึกว่ามันจะหนักหนาอย่างนี้แล้วไม่ห่วงหรอกเท่าไรก็เท่ากันอย่างนี้ไม่ยากเราจะมาเมื่อไรก็มานานอย่างนี้ละก็รู้ละก็เก็บกันไปเลย มันต้องอย่างนี้สิอย่างนี้สิต้องให้ได้อย่างนี้สิ
ต้องให้ได้อย่างนี้สิโอ้โหสุดยอดจริงๆครับทั้งคู่เลยครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับเป็นไงครับ
โอ้โห บางทีเราก็ไม่คิดว่าเพลงเร็วแบบนี้จะนำมา battle กันได้เหรอมันพอมันถูกคนเข้าปากเข้าจังหวะเข้าไปอยู่ในใจของ คนแข่งทั้งสองคนพอเข้าเป๊ะปั๊บเนี่ยมันจะกลับมาเข้าไปอยู่ในใจของคนดูด้วยเหมือนกันก็ เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ประสบความสำเร็จของความเซ็กซี่แห่งซีซั่น4นี้นะคะ
ขอบคุณครับ โค้ชสิงโตแล้วครับ อึ้งเลย
เสียงดีมากเลย ทั้งสองคนนะครับ จริง ๆ เป็นคนเสียงดีจริง ๆ ผมชมเรื่องเสียงอย่างเดียวอยู่แล้ว คือ อธิบายยากว่าใครเจ๋งกว่าใคร เพราะทั้งสองคนมีสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนในแบบของตัวเองอยู่แล้ว คนหนึงก็แซบไปเลย คนหนึงก็น่ารักอบอุ่น ก็ขอบคุณมากที่ทำโชว์แซบๆแบบนี้มาให้ ทุกคนได้ดูครับ
ครับขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ เอาละครับเจ้าของทีมครับโค้ชก้องเป็นไงครับ
ก็ชื่นชมครับชื่นชมแล้วก็ภูมิใจจริงๆนะครับที่คุณทั้งสองคนตั้งใจทำตั้งใจซ้อมทำให้โชว์ออกมาดูดีแล้วก็ดูสวยงามเซ็กซี่อย่างที่โค้ชทุกท่านชมนะครับ ขอบคุณมากที่ร่วมกันทำให้โชว์ออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ
เอาละครับโค้ชก้องครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องเลือกว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ
คนที่ผมจะเลือก ผม ขอเลือกคุณ ปลาทองครับ
คุณปะทองนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณปะทองนะครับผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครับ
ลุ้นไหม ลุ้นดิ
เอาละครับคุณจิ้งครับยังมีโอกาสอยู่นะครับยังมีโค้ชอยู่ เฮ้ย โค้ชสิงโตนะครับ steal เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้คุณจิ้งครับเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวถามก่อนนะครับ
ครับ
ทำไมถึง steal ครับ
ไม่ได้ steal เพราะความแซ่บแต่อย่างใดนะครับ steal เพราะว่าชอบในน้ำเสียงของคุณจิ้งไม่อยากให้กลับบ้านเร็วไปตอนนี้เชื่อว่าคุณจิ้งมีดีมากกว่านี้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ดีใจมาก
คุณจิ้งครับมีอะไรคุยกับโค้ชเก่าของคุณไหมครับ
ก็ ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยนะคะที่
ครับ
<laughs> ช่วยหนูทุกๆอย่างเลยแล้วก็ให้หนูได้มาร้องเพลงนี้ก็ได้ทำอะไรที่มันแบบว่าไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
และสำหรับโค้ชคนใหม่ของคุณล่ะครับ
หนูดีใจมากแบบมาก <laughs> ขอบคุณพี่สิงโตมากเลยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณจิ้งนะครับและยินดีที่ได้โค้ชคนใหม่ครับโค้ชสิงโตครับ เดี๋ยว
อ้าว นิสัย
เฮ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
ดีด้วย
คุณจิ้งครับ เชิญข้างบนก่อนครับโทษนะครับเชิญด้านบนก่อนนะครับ เชิญนะฮะ เชิญตรงนี้ก่อนครับคุณจิ้งมันนี่
อะไรเฮียเขาจะแต่งงานกันอยู่แล้วคุณมาถึงอะไรมายกขันหมากมาทำอะไร
ไม่ ไม่เคยเห็นเวลาเขาแบบเปิดประตูโบสถ์มาถึงยา
โอ้
โอ้
โค้ชโจอี้บอย steal อีกหนึ่งคนนะครับ
คือจะกดอยู่แล้วแต่น้องกดก็เลยแบบว่าให้น้องคุยก่อนให้เรียบร้อยแบบว่า เรา คือแบบว่าชอบ
โค้ช โจอี้บอยมันไม่ใช่แค่หน้าประตูโบสถ์แล้วนะผมว่าหน้าห้องนอนแล้วนะ
เมื่อกี้แล้วแบบว่าคือแบบถ้าเป็นในหนังคือแบบเขาแอบน้องชายแอบชอบเงี้ย แต่เราแบบว่าเราชอบมากเราชอบมากกว่านะสุดท้ายแบบมันฝืนความรู้สึกตัวเองไม่ได้ มึงไม่เคยดูซีรีส์เกาหลีอะ
ยังไงเฮีย
แต่ว่าพี่อะแบบเห็นน้องแบบเฮ้ย กดแล้วแบบเฮ้ยเราก็ชอบเราเฮ้ยเดี๋ยวน้องจะเสียใจเปล่าแต่แบบสุดท้ายก็
ฝืนใจตัวเองไม่ได้
ใช่
เฮียเป็นพี่ที่ไม่ค่อยเสียสละเลยนะ ไม่ค่อยเลยอะ ตอนเด็กๆเคยแย่งกินอาหารน้องไหมเนี่ย
อ่ะความหนักใจตกที่คุณจิ้งแล้วนะครับมีสองท่านกดหัน steal มา ต้องเลือกแล้วครับว่าจะอยู่กับโค้ชใหม่คนไหนระหว่างโค้ชสิงโตกับโค้ชโจอี้บอยครับ
หนูอยู่สองคนเลยได้ไหม
ไม่เป็นไรจิ้งพี่เจ็บได้พี่เจ็บมาเยอะแล้ว ทั้งซีซั่นแล้วเจ็บมาทั้งซีซั่นแล้วเจ็บอีกสักทีจะเป็นอะไรไป
เพิ่งมานะ กูเจ็บมา3 ปีแล้ว
เอาละครับ ต้องเลือกแล้วครับ
หนูขอเลือก หนูเลือกพี่สิงโตแล้วกันค่ะ
ซีรีส์เกาหลีขอบคุณครับพี่ชัย
ขอแสดงความยินดีกับคุณจิ้งนะครับ ได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับ กับโค้ชคนใหม่โค้ชสิงโตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย
ห้าม steal แล้วนะครับ
ห้าม steal แล้วครับไม่ steal แล้วนะ นี่เหมือนซีรีส์เกาหลีจริงๆนะคือแบบ
ขาดแต่ตอนกูตายอ่ะตอนสุดท้ายเมื่อกี้ อีกนิดเดียวเลยที่นั่นเดนโดเนี่ย 알았어
สำหรับรอบ battle นะครับ โอ้โห มันดูเดือดมากจริง ๆ เลยนะครับ ดูแล้วก็อยากดูอีกนะคุณจอยครับ
ไม่ยากเลยค่ะพี่กบ เราสามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะที่ Facebook The Voice Thailand ค่ะ
และนอกจากได้ชมภาพย้อนหลังแล้วนะครับ เรายังมีกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับท่านผู้ชม The Voice นะครับ ร่วมกันลุ้นแพ็กเกจท่องเที่ยว เมืองต้องห้ามพลาดจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยครับ
ทั้งสนุกทั้งลุ้นแบบนี้นะคะ รีบคลิกไปเลยค่ะที่ Facebook The Voice Thailand ค่ะ
รอบ battle ผ่านไปแล้วครึ่งทาง การแข่งขันค่อยๆ เพิ่มความดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ ยังเหลืออีกหลายเสียงที่รอการขัดเกลาเพื่อให้พร้อมขึ้นสู่เวที battle
ไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ ฉันไปงานเลี้ยงที่ทำงานอยากรักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมาย
ในสัปดาห์หน้า